สวัสดีครับโจเจลพลัสครับวันนี้นะครับจะมาเล่าสิทธิพิเศษที่บริษัทเจลพลัสได้ร่วมกับ G Wellness Center นะครับซึ่งเป็น ศูนย์แพทย์แผนไทยนะครับที่เชี่ยวชาญเรื่องการนวดบำบัดครับซึ่งปกติท่านใดก็ตามมีปัญหาเรื่องคอบาไหล่นะครับหรือมีปัญหาออฟฟิศซินโดรมนะครับการนวดแผนไทยที่มีการดูแลโดยคุณหมอนะครับซึ่งเป็นแพทย์แผนไทยเนี่ยเป็นการรักษาที่ดีมากๆครับและทางแพทย์แผนไทยศูนย์ G Wellness นะครับได้มีสิทธิพิเศษดีๆให้กับเราครับมีอยู่ 3 สิทธิ์ด้วยกันนั่นก็คือ 1. ท่านใดก็ตามที่มีบัตรนี้นะครับสามารถมารับการรักษานวดบำบัดนะครับฟรีเลยนะครับฟรีเลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับทั้งหมด 30 สิทธิ์ด้วยกันและถ้าเกิดท่านใดก็ตามนะครับถูกใจและมีปัญหาเรื่องปวดคอบ่าไหล่และอยากจะดูแลโดยคุณหมอแพทย์แผนไทยนะครับเรามีสิทธิ์ 999 บาทนะครับแบบเหมาจ่ายมานวดรักษานะครับในราคาพิเศษตัวนี้อีก 1 ครั้งนะครับเป็นสิทธิ์ที่2นะครับแต่แน่นอนว่าการนวดรักษานะครับเราสามารถที่จะดูแลต่อเนื่องได้และเราอาจจะมีคนที่สนใจนะครับที่อาจจะไม่ได้เป็นสมาชิกคือเป็นคนในครอบครัวหรือเป็นลูกค้านะครับสิทธิ์ที่ 3 ครับเราในฐานะสมาชิกสามารถพาลูกค้านะครับมาใช้บริการที่ G Wellness ได้นะครับนวดรักษานะครับจริงๆเรามีการบริการไม่ใช่แค่นวดรักษาเดียวนะครับมีการ ครอบนะครับแก้วด้วยนะครับมีการหัตถการทางด้านแพทย์แผนไทยอีกประมาณ 4-5 อย่างนะครับเราจะมีส่วนลดให้ 10% ทันทีเลยนะครับไม่มีเงื่อนไขนะครับเพียงแค่เราเป็นสมาชิกเจลพลัสและพาคนมาที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือครอบครัวของคุณเองมีสิทธิพิเศษให้อีกนะครับ 30% สำหรับผู้ที่ ลงทะเบียนนะครับจ่าย 5,000 บาทเป็นโปรโมชั่นนะครับใช้ได้ยาวถึง 1 ปีนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่อยากรักษาดูแลนะครับอยากโดยดูแลคุณหมอนะครับเราก็สามารถได้สิทธิ์นี้ลด 30% ได้นะครับและนี่ทั้งหมดคือสิทธิพิเศษนะครับของทางสมาชิกเจลพลัสที่จะมอบให้กับทุกท่านนะครับยังไงก็มาเป็นครอบครัวเจลพลัสกันนะครับและเดี๋ยวผมจะมาเล่ารายละเอียดเรื่องของบริการหัตถการที่เจลพลัสร่วมกับ G Wellness ให้กันเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับ บริการแรกครับนี่คือหัตถการนวดรักษาซึ่งเป็นบริการที่มีความโดดเด่นที่สุดนะครับของ G Wellness ซึ่งการนวดรักษานี้จะนวดโดยแพทย์แผนไทยนะครับและเขาเหล่านั้นนะครับเรียนรู้ทางด้านศัลยศาสตร์มาเป็นอย่างดีและจบมีใบ certificate นะครับและปริญญาด้านนี้โดยตรง เหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องปวดเมื่อยนะครับและมีปัญหาเรื่องของออฟฟิศซินโดรมและก็มีความภาวะปวดเรื้อรังในกล้ามเนื้อต่างๆนะครับและตรงนี้เป็นบริการที่เรียกว่าโดดเด่นที่สุดของทาง G Wellness แล้วก็ผมก็แนะนำสำหรับผู้สูงวัยหรือผู้ใหญ่ที่ใช้ ร่างกายนะครับหนักนะครับหรือเป็นนักกีฬานะครับผมเองมีโอกาสได้ใช้แล้วรู้สึกว่าดีเยี่ยมกว่าการไปนวดแบบผ่อนคลายทั่วไปนะครับ บริการถัดมาคือหัตถการครอบแก้วหรือครอบลมนะครับซึ่ง มีความโดดเด่นในช่วงโอลิมปิกนี้นะครับก็คือการดึงของเสียนะครับขึ้นมาที่ผิวหนังเราโดยการดูดสุญญากาศแล้วก็มีการดึงเลือดเสียขึ้นมานะครับถัดมาก็เป็นบริการที่มีชื่อเสียงในบริการของแพทย์แผนไทยเป็นอย่างดีนั่นก็คือหัตถการเผายาครับก็ช่วยเรื่องของอาหารไม่ย่อยท้องเฟ้อ หัตถการกักน้ำมันนะครับช่วยเรื่องปัญหาปวดข้อนิ้วล็อกต่างๆถัดมาก็คือเป็นการหัตถการพอกยานะครับก็ช่วยในเรื่องของปวดกระบอกตาช่วยเรื่องของปวดหัวนะครับสุดท้ายก็คือการแช่มือแช่เท้านะครับซึ่งรวมทั้งหมดนี้เป็นหัตถการที่ทางคุณหมอจะเลือกให้ตามอาการของเรานะครับไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือหัตถการหลักๆของทางแพทย์แผนไทยครับ และ G Wellness นะครับจะมีตัวของ Eternal Club ซึ่งเป็นสถานที่ที่มาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับรวมทั้งดื่มเครื่องดื่มทางด้านสุขภาพที่เขามีการปั่นสดไว้ให้นะครับใครก็ตามนะครับที่มาที่นี่ผมเชื่อว่าจะมีความผ่อนคลายแน่นอนยังไงลองมาใช้บริการที่ G Wellness กันนะครับ สถานที่ของ G Wellness นะครับก็ถือว่ามีความพร้อมมากๆในการที่ให้การบริการนวดบำบัดนะครับวันนี้นะครับผมเองก็จะมานวดบำบัดนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปนวดบำบัดนะครับข้อบาไหล่เล็กน้อยนะครับกับยังไงลองมาใช้บริการกันนะครับขอตัวก่อนนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.